นี่ เอ๊ะเป็นชุดนี่เท่าไหร่นะ พี่เป็นชุดนี่เท่าไหร่เหรอครับ
ชุดละ1,159
อ๋อ 1,159ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ถ้าชุดนี้นะครับถ้าเป็นชุดนี้ นี่คือปีพ.ศ. 2554นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดใหม่อมตรสนะครับ ที่วันนี้พาเพื่อนๆมาวัดใหม่อมตรสก็ อยากมาแนะนำสมเด็จ ที่สวยๆและก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ต่อไปอาจจะหายากนะครับเพราะว่าทางวัดไม่มี โครงการว่าจะสร้างวัตถุมงคล พระสมเด็จอีกนะครับ ดูแล้ว อาจจะไม่ได้สร้างนะครับ ต่อไปก็จะหายากนะครับก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆมาเช่าวัตถุมงคลพระสมเด็จของวัดใหม่อมตรสนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ พิธีดีนะครับ หรือ ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับหรือว่า เพื่อนๆอยากจะ ได้สมเด็จของวัดใหม่อมตรสแต่อยู่ไกลและก็ไม่มีโอกาส ได้มาเช่าวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ ก็ ฝากผมเช่าบูชาได้นะครับ ก็จะคิดค่าหิ้วนะครับ400นะครับ400ส่วนค่าวัตถุมงคลค่าพระนั้นก็ ตามราคาในวัดนะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมลงเบอร์ผมไว้ให้นะครับทักมาทางไลน์นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเกิดอยากได้ วัตถุมงคลเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมของวัดใหม่อมตรสนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ วันนี้ทางวัดใหม่อมตรสนะครับก็ เชิญชวนทำบุญ อิฐหินปูนทรายสร้างกุฏิสงฆ์นะครับนี่ ก็จะมีการ ก่อสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่แทนหลังเก่าที่ ชำรุดทรุดโทรมนะครับ กุฏิเก่าก็สร้างปีพ.ศ. 2506 นะครับนี่ ตอนนี้ทางวัดกำลังจะจัดสร้างนะครับ ก็มา บริจาคซื้ออิฐหินปูนทรายสร้างกุฏิสงฆ์ได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมพระสมเด็จของ ทางวัดนะครับ แล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็ แคปหน้าจอ แล้วก็ ฝากผมเช่าบูชาได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ค่าผมดำเนินการนี้400 บาทนะครับค่าวัตถุมงคลก็ต่างหากเพื่อนๆจะเช่ากี่องค์ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวมาดูนี่ครับ นี่ พระสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นปี39เดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ ตรงตู้นี้เป็นพระผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับรุ่นอมตะมหามงคลปี 2554 นะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนั้นผมมานี่เยอะนะ นี่เหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้นะครับ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่บูชา359นะครับ นี่ปี 2554 นะครับ นี่ บูชา 359 นะครับ แล้วก็มีพระ พิมพ์เส้นด้ายพิเศษ A นี้299นะครับนี่เหลืออยู่แค่นี้นะครับนี่ เพื่อนๆเห็นไหม ตอนนั้นผมมาเยอะมากนะ แล้วก็มี พิมพ์เส้นด้ายพิเศษ A บูชา299นะครับ แล้วก็มีพิมพ์เจดีย์พิเศษ249นะครับ ตู้นี้คือปีพ.ศ. 2554 ซึ่งก็ เหลือไม่เยอะนะครับนี่เหลือไม่เยอะ นี่ เอ๊ะเป็นชุดนี่เท่าไหร่นะ พี่เป็นชุดนี่เท่าไหร่เหรอครับ
ชุดละ1,159
อ๋อ1,159ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ถ้าชุดนี้นะครับถ้าเป็นชุดนี้ นี่คือปีพ.ศ. 2554นะครับ ส่วนตู้นี้ก็เป็นพระผงสมเด็จรุ่นอมตะมหามงคล 2554 เหมือนกันครับ ทุกพิมพ์บูชาองค์ละ99นะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าอยากได้ทุกพิมพ์นะครับชุด12พิมพ์นี่899นะครับได้ทุกพิมพ์นะครับ นี่คือรุ่นอมตะมหามงคล2554นะครับ ถ้าเช่าแบบนี้คือทุกพิมพ์ ส่วนถ้าจะเช่าแยกอย่างนี้ก็เป็นพิมพ์เจดีย์นี่บูชา99นะครับ แล้วก็มีพิมพ์รูปเหมือนนี่99นะครับ นี่ทุกพิมพ์คือ99นะครับ พิมพ์สังฆาติ99เหมือนกันนะ ก็มีพิมพ์เกศบัวตูม99
ชมพูเอาอันตัวใหญ่
นี่พิมพ์คะแนนนี่59นะ พิมพ์คะแนนก็คือพิมพ์เล็กๆครับแล้วก็มีพิมพ์ฐานคู่นี่ก็99นะครับ พิมพ์ฐานแซมนี่99นะครับ โอ้ตรงนี้คือราคา 99เองนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดนี้899ครับ นี่คือ รุ่นอมตะมหามงคล2554นะครับเพื่อนๆ
แล้วลงไปตีเขาไงเดี๋ยวเขากลับ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับเป็น สมเด็จบางขุนพรหมรุ่นอมตะมงคลรังสีพ.ศ. 2557นะครับนี่ก็เหลือไม่เยอะนะครับ มาเที่ยวนี้โอ้โหบางเลยนะครับแต่ก่อนเต็มนะผมมาหลายรอบแล้วนะครับเต็ม ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น เหรียญจอบเล็กนะครับราคา600นะครับ เบ้าทุกเล็ก 1,200นะครับ ปีพ.ศ. 2540นะครับนี่40 นี้เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อสมเด็จ เล็กนวะเนื้อนวะโลหะนะครับ199นะครับ เป็นรูปหล่อสมเด็จนะครับเล็กๆนะครับสมเด็จพุทธจารย์โต ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับรูปหล่อเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับบูชา249นะครับ นี่เป็น พระรูปหล่อและเหรียญสมเด็จโตรุ่นอมตะมหามงคลนะครับปี2554นะครับ ตรงนี้นะครับเฉพาะตรงนี้ปี54นะ ถ้าตรงนี้ก็57ทีนี้ตรงนี้54นะนี่ ก็มีเหรียญพระสมเด็จเล็กนวโลหะ249นะครับ นี่ครับจะมีรูปหล่อ ใหญ่หน่อยแล้วก็เล็ก แล้วก็มีเหรียญจอบ เหรียญจอบจะมีเบ้าทุบเล็กนี่1,200เหรียญจอบเล็ก600นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือรูปหล่อและเหรียญนะครับ ปี2554นะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะเหรียญนี้ นี่ครับก็เหลืออยู่ที่เห็นนี่แหละครับ มาตรงนี้เป็นพระสม เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับบูชา 1,299 นะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ 1,299 นะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จบูชา200นะครับ ก็มีพระรูปเหมือนสมเด็จบูชา100นะครับ
เอาเข้าไปแล้วโยกจากรถเลย ครับ
นี่คือปี2554โอ้พิมพ์ตรงนี้หมดแล้วนะครับตรงนี้พิมพ์เส้นได้ตรงนี้หมดแล้วนะครับ นี่ครับจะ ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่า ผิดหูผิดตาเลยนะครับตอนผมมานี้เต็มเลยนะครับ อย่างนี้ก็เหลืออยู่อย่างนี้ครับ ส่วนตรงนี้เป็นพิมพ์ใส่ญาตินะครับพิมพ์ใส่ญาตินี่200นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์จันลอยนี่ก็120นะครับ
แบบนี้
แต่เอาไม่รู้ตัวเองค่ะจริงๆแบบชนไปหลายครั้งเลย
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นสมเด็จขนาด1นิ้วนะครับบูชา499นะครับนี่สำหรับตั้งหน้ารถนะ ตั้งหน้ารถแล้วก็มี พระพุทธขนาด9นิ้วบูชา 6,999 นะครับ แล้วก็มีสมเด็จขนาด9นิ้ว 5,999 นะครับ แล้วก็มีพระพุทธนะครับขนาด5นิ้ว 2,499 นะครับ ก็มีขันน้ำมนต์ 999นะครับแล้วก็มีพระพุทธนะครับองค์ใหญ่ๆที่เพื่อนๆมองเห็นนะ12,999หน้าตัก12นิ้วนะครับพ.ศ. 2557นะ และมีสมเด็จองค์ใหญ่นั้นก็ 5,999 นะครับ ขอขนาดเดียวกันกับองค์นี้นะครับขนาดเดียวกัน นี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ที่มีอยู่ในวัดในปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆต้องรีบกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมมายังตกใจเลยว่าตอนนั้นผมมาเต็มเลยนะ เต็มเลยตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ วัตถุมงคลของทางวัดใหม่อมตรสนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็ทักมาที่ผมได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ผมมาเช่าบูชาแล้วก็จัดส่งให้ คิดราคา 400 นะครับค่าดำเนินการนะครับ ค่าพระค่าอะไรก็ตามราคาในวัดนะครับเหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะ มาหลายครั้งนะครับแต่ก่อนนี่เต็มตู้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นการจัดสร้างสมเด็จบางขุนพรหมปี 2509 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น รุ่นต่างๆที่ทางวัดได้จัดสร้างไว้นะครับซึ่งผมก็เคยมาถ่ายเพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับนี่ก็มีรุ่นต่างๆนะครับ มีพระสมเด็จปี 2517 แล้วก็เหรียญปี 2517 นะครับแล้วก็รูปหล่อรุ่นต่างๆนะครับที่ทางวัดเคยจัดสร้างนะครับ นี่ครับ เคยมีเกจิอาจารย์ มาปลุกเสกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เกจิอาจารย์ทั้งนั้นนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ของ พิมพ์ชุดสมเด็จบางขุนพรหมวัดใหม่อมตรสรุ่นปีมหาราชมงคลพิเศษ2531และก็2500นะครับ เดี๋ยวพามากราบองค์ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครสนใจอยากได้สมเด็จบางขุนพรหมจะฝากผมหิ้ว จะฝากผมเช่าบูชาก็จะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ ติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ